สวัสดีครับ สวัสดีสวนนมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ <coughs> ยามเช้าๆนะครับ ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับพฤษภาคมนะครับ วันนี้นะครับทางร้านก็จะพามาชมนะครับ ดอก Challenger นะครับ ดอก Challenger นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ๋อย้อนแสงนิดนึงนะครับ ขออภัยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้กล่องครบนะครับ มาสองตัวนะครับ มาสองดอกนะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งพัน อ่า Challenger นะครับ ซี เอ สิบแปด นะครับ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับร้อยสี่นิ้วนะครับ โครงหล่อนะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูนะครับ มีทั้งหมดสองดอกนะครับ ดอกละ สามพัน บาทนะครับวอยเดิมๆนะครับ ดูขอบนะครับ ดูดอกเขาเลย เอ่อวอยเดิมๆนะครับ ขอบสไปเดอร์นะครับ ขอบกาวยังอยู่นะครับ สภาพสวยมากนะครับ อยู่ที่ประมาณ อ่าดอก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขายดอกละ สามพัน บาทนะครับ รับแลกตีเธอกันได้ทุกตัว มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เอามาแลกได้นะครับ ใส่ได้ทุกสูตรนะครับ ว่าจะเป็นเทอร์โบ บี พัน นะครับ บี วี นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ Challenger P นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อ่า ตัวนี้รุ่นหายากนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ราคาก็จะสูงกว่า อ่า หกร้อยห้าสิบ แล้วก็แปดร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะมันเป็นอ่า หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ วัตต์เยอะนะครับ ตัวนี้แรงนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ มีทั้งหมดอยู่สองดอกนะครับ คู่ละ หกพัน บาทนะครับ สนใจทักเข้ามาได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานี สนใจโทรเข้ามาสอบถามครับ ศูนย์แปดสาม เจ็ดสามเก้า แปดเก้าสี่ห้า นะครับ ศูนย์แปดสาม เจ็ดสามเก้า แปดเก้าสี่ห้า ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสอง ก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็ ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มีสินค้าอื่นก็จะพามาชมเรื่อยๆนะครับ มาแจ้งข่าวนะครับ มาแจ้งนะครับสำหรับทุกท่านที่พี่ๆที่กำลังมองหาดอกลำโพงนะครับ รุ่นนี้นะครับ มีแค่สองดอกเท่านั้นนะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับ คลิปสั้นๆนะครับ วันนี้นะครับ มีทั้งหมดอยู่สองดอกนะครับ ดอกละ สองพัน นะครับ หรือจะเป็นดอกลำโพงต่างๆ อื่นๆนะครับ ก็มีบริการให้พี่ๆนะครับ ก็มาชมได้นะครับ นี่ครับ มีเยอะแยะนะครับ มาชมได้นะครับดอกลำโพงหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ อืมถ้าเข้ามาได้นะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจนะครับ ก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ